สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายครับใน วันนี้ทีมงานจากอำเภอเอยจากจังหวัดลำปางครับนี่ครับ
นี่อาหารอัดคนเดียวเหรอเนี่ย มันอัดคนเดียวนะปอ
อืม
ไม่เกี่ยง
ครับอาหารอัดคนเดียวครับผมนะครับ
หายลง
โรงงานได้ครับ วันนี้มารับน้องหนูครับสิบจุดครับนะครับ
ไปครับพอไปครับ
อันอันนี้อันนี้สองสองเดือนครับเนี่ย ประมาณสี่ห้าขีดครับเนี่ย ตัวปูมันจะมีขลำครับมีสองหูตัวปูดูง่ายๆครับ ทีมงานจากจังหวัดลำปางครับวันนี้นัด
พูดมีสองสองหู
มารับหนูครับนะครับ
ได้ไหมล่ะครับ
มารับหนูเอาไป เพาะเลี้ยงที่ลำปางนะครับนะครับผม นะครับ
อ๋อผมจำเลย
วันนี้มารับน้องหนูครับโทรติดต่อ สอบถามกัน
ตัวผู้
เออเอาตัวใหญ่กันจังน้อยผมเออตัวใหญ่กันจังน้อยก็ได้เออเอา ดูวิธีการยับการจับได้เลยครับดูเพศเออดูไปเลยครับ ไปบ้านจะได้เข้าใจง่ายเนาะครับผม ตามเรามีหลายภาษาครับทั้งอีสาน กลาง ใต้ เหนือนะครับลูกค้าทางเหนือเราก็พูดเหนือนะครับทางกลางเราก็พูดกลางนะครับ ทางใต้เราก็พูดใต้นะครับ แล้วก็ นะครับทางอีสาน ก็เราก็พูดอีสานนะครับผมนะฮะพูดหลายภาษาครับนะครับอยากได้ภาษาไหนพูดมาได้เลยครับถามมากันได้เลยนะครับ ไปซื้อไปมากันนะครับนะครับปรึกษาได้ฟรีๆนะครับนะครับ อันนี้ก็ จับให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างวิธีการจับหนูยังไงการดูเพศยังไงนะครับก่อนเอาไปเลี้ยงนะครับ จะได้ เอาไปเป็นแนวทางใช้ที่ฟาร์มนะครับนะครับผม บอกให้เพื่อนลองจับเบิ้งก็ได้เออลองลองจับเบิ้ง
แอมจับพอ
<laughs> ได้ทดลองจับ ไปลองที่บ้านที่ยังไงกัน
นี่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 กี่เดือนเนี่ยสมพันธุ์ได้
อันนี้ก็แหมสองเดือนครับสักสองเดือนก็ได้ละครับถ้ารุ่นสองเดือน
อันนี้ไปพ่อมพ่อมผสมมาแล้ว
ยังครับอันนี้อันนี้มันมันรุ่นมันรุ่นมันน้อยอยู่อีกอะมันสองรุ่นสองเดือนสองเดือนปลายอยู่ ครับ ถ้าอย่างรุ่นใหญ่ๆที่เพื่อนเอามาส่งเนี่ยเออมันพร้อมผสมครับ
อันนี้คือ ไปถึงเนี่ยปล่อยแยกได้เลยครับ
เอาลงเอาลงจับกู้ได้เลยจับชุดได้เลย
ครับ
เอาปูหนึ่งแม่สองลงได้เลยครับ คือมันคุ้นกันอะครับมันคุ้นกันเนาะ จับชุดได้เลย มันจะปรับตัวง่ายหนูน้อยนะ รุ่นสองเดือนสามเดือนเนี่ยมันจะปรับตัวง่ายกว่าหนูใหญ่ เปอร์เซ็นต์การกินลูกมันก็จะลดลงครับผม
อ๋อใส่กุ้งมันยังห้า
ครับแยกละห้า สนใจอยากเลี้ยงหนูปรึกษาได้ฟรีครับอันนี้เป็นหนูคอนโดแล้วครับนี่ นี่ก็บ่อตัวเมียกำลังแยกคลอดไปนะครับนะผม อารมณ์แล้วก็ใช้ระบบ อัตโนมัติครับตั้ง timer ไว้นะครับนะครับ ใช้ magnetic ควบคุมนะครับ นะครับตอนนี้ก็ เป็นท่อ หุ้มฉนวนอย่างดีครับทั้งหนานะครับ หนาห้ามิลนะครับนะครับ เราเลียนแบบธรรมชาติที่สุดนะครับ ให้มันหนูมันเย็นนะครับ หนูยิ่งเย็นอากาศเย็นเหมือนเลียนแบบในท่อเท่าไหร่หนูก็ การเจริญเติบโตก็ยิ่งดีขึ้นนะครับ หนูไม่ชอบร้อนนะครับนะครับผมเหมือนเรานะครับ ถ้าให้เราตากแดดตากอะไรก็ ไม่ไม่ชอบไม่อยากผสมอะไรนะครับ ถ้าอากาศเย็นๆหนาวๆนี่โอ้โห นะครับ จัดชุดใหญ่แน่นอนนะครับ หลังคาแล้วก็เป็นชีตนะครับ มีฉนวนกันความร้อนนะครับ หลังคาสังกะสีเดิมแล้วก็เอาแผ่นมาใส่นะครับ นะครับ อยากเลี้ยงหนูปรึกษาได้ฟรีครับ มาศึกษาดูงานได้นะครับ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับ นะครับ ปรึกษาได้ฟรีดูงานได้ฟรีนะครับ สอบถามได้ฟรี สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้สวัสดีครับ